อ่ะ พร้อมยัง หนึ่งสองสามเริ่ม อ่ะ ได้คำว่า
พ่อตาชั่วดี เลือกสรร ม่านหน้าต่าง พิมพ์ดีด แล้วก็จิตใจ
โอเค อ่ะชมพู่ได้คำว่า
ข้าทาส ใกล้ไกล เสื่อสาดนิดหน่อย ดูแลคุ้มค่า
อ่ะ
นิว
โอนิว
ได้คำว่าแม่ครัว
แล้วก็
ของเล่น
อ่ะ โอเล่
ได้คำว่าหนาแน่นรกร้างแม่บ้านก่อนหลังบ้านเรือนขาวดำ
ข้าม อ่ะ โอเคสองสามเริ่ม เอาได้คำว่า ได้คำว่า
ได้คำว่า คำผสม สมุดบันทึก